สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์โอปอศิษย์เอกโหรฟันธงค่ะ
อาจารย์เนตรมงคลศิษย์เอกโหรฟันธงค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมาวิเคราะห์ดวงวิเคราะห์ดาวกันกับทีมศิษย์เอกโหรฟันธงนะคะ จากประสบการณ์ของพวกเรานะคะร่วม
ค่ะ
12 ปี เราจะเห็นความหลากหลายของดวงชะตานะคะ กับการที่มาเช็คดวงชะตากับเรา อาจารย์เนตรมงคลก็จะมีมาเช็คดวงชะตา
ค่ะ
จะเห็นความแตกต่างในพื้นดวงของแต่ละบุคคล
ค่ะ
ดังนั้นในความแตกต่างตรงนี้เราจึงดึงเป็นความจุดที่น่าสนใจว่าเป็นการนำเสนอดวงถือว่าเป็นการเรียนรู้ด้วยกันนะคะ
ใช่ค่ะ
ดวงครูตรงนี้อาจารย์เนตรมงคลวันนี้จะนำเสนอชื่อดวงว่าอะไรคะ
ลูกจ้างประจำไม่ท้อสอบเข้ารับราชการได้สำเร็จค่ะ
คำว่าไม่ท้อคืออะไรคะอาจารย์เนตรมงคล
<laughs> ใช่ค่ะ ไม่ท้อเกี่ยวกับการสมัครที่เกี่ยวกับงานที่เพราะว่าเขาต้องใช้ระยะเวลาในการที่จะต้องสอบใหม่
ค่ะ ค่ะ
สอบครั้งแรกไม่ติด สอบครั้งที่สองติดค่ะ
ถ้าเราดูจากในรูปดวงผูกดวงแล้วเป็นแบบไหนคะ
ดาวประจำของลัคนาเนี่ยเป็นลัคนากรกฎ
ค่ะ
มีดาวประจำของลัคนาไปสถิตอยู่ในเรือนกัมมะ ได้ตำแหน่งมหาจักรค่ะ
ค่ะ
คือดาวจันทร์นะคะ
ค่ะ
แล้วสถิตอยู่ตำแหน่งเนี้ยตามกรครูโหรเลยค่ะ มหาจักรฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉง ช่างผาดโผนหนักหนา หน้ายำเกรงยศยิ่งเพลงจึงมีให้ดีใจค่ะ
ค่ะดังนั้นด้วยความที่เป็นมหาจักรมันหมายถึงดวงนักสู้นี่จึงเป็นเหตุผลคำว่าไม่ท้อถูกต้องไหมคะอาจารย์เนตรมงคลแต่ทีเนี้ยถ้าเรามองในตำแหน่งของงานมีผลกับดวงชะตานี้ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ อ๋อมีค่ะ คือตำแหน่งของดาวเนี่ยส่งผลกับดวงชะตานี้ ด้วยว่าดาวจันทร์มีสถิตร่วมกับดาวพฤหัสตำแหน่งราชาโชคนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นคู่ธาตุดินค่ะ คู่ศัตรูค่ะ ทำให้ว่าเป็นเหมือนจุดของดวงชะตาว่าเหมือนมีจุดของอุปสรรคนะคะ
ค่ะ
เลยต้องสอบถึง2ครั้งค่ะ
ค่ะแสดงว่ารอบแรกนั่นคือเหตุผลในการที่เขาไม่ท้อ
ใช่
พอรอบสองเขาจึงประสบความสำเร็จในการที่เมื่อกี้อาจารย์เนตรมงคลบอกว่าดวงนี้น่าสนใจสุดท้ายเขาก็บรรจุข้าราชการได้
ใช่ ใช่
อีกนิดนึงค่ะอาจารย์เนตรมงคล
ได้ค่ะ
แล้วถ้าเราดูคำว่าอาชีพประกอบดวงนี้สามารถเกื้อกูลดวงได้ไหมคะ
คือเกื้อกูลในสิ่งที่ว่าเป็นการงานที่เขาเลือกอาชีพที่เป็นเลือกอาชีพทางเกี่ยวกับทางราชการ เพราะว่า
ค่ะ
ในพื้นดวงนี้มีดาวอาทิตย์ที่โดดเด่นได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีด้วยค่ะ
ค่ะ
และเป็นสีตามทักษะ
ค่ะ
ของเขา คือทำให้เขาอยากจะทำงานที่รับใช้เกี่ยวกับงานราชการ
ค่ะ
แล้วก็มีเกียรติมียศมีชื่อเสียงตามดาวอาทิตย์ คือยศศักดิ์อัครฐานให้ทายอาทิตย์ค่ะ
ที่มาเป็นแบบนี้นี่เอง ดังนั้นจะเห็นเลยนะคะว่าในแต่ละคนจะมีพื้นดวงชะตาที่แตกต่างกัน
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นถ้าท่านอยากรู้ว่าบางคนเนี่ยถอดใจ บางคนมีปัญหา
ค่ะค่ะ
มีอุปสรรค จะรู้ได้ว่าถ้าเราไม่ท้ออย่างที่อาจารย์เนตรมงคลได้อธิบายนะคะ
ค่ะ
สามารถติดต่อได้ไงคะอาจารย์เนตรมงคล
ค่ะติดต่อที่แอดดูดวง12นะคะติดต่อได้ตลอด24ชั่วโมงเลยนะคะ
ค่ะ ก็จะได้คำตอบชีวิตว่าทำยังไงเราถึงไม่ท้อนะคะดังดวงที่อาจารย์เนตรมงคลได้นำมาเป็นดวงตัวอย่างณวันนี้
ค่ะ ค่ะ
ไว้พบกับเรานะคะในคลิปถัดไป วันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ